สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด การต่อสู้ของเสือเอ๋อ เซียนผู้เป็นหลักของเมืองเสินไทยคือหลัวหลิงติ้ง ของตำหนักจื้อฝ่า เซียนหลิงติ้งยืนอยู่บนยอดสูงสุดของเจดีย์ค่ายกลกลางเมืองเสินไทเขาสวมใส่ชุดคลุมสีเขียวร่างทั้งร่างแผ่แสงเซียนสีขาวออกมา เขาไพล่มือไปด้านหลังแล้วจ้องไปยังจางลั่วเฉินกับเสือเอ๋อบนเวทีประลองไม่ไกลนั่น ด้านหลังของเขายังมีครึ่งเซียนสามคนของตำหนักจื้อฝ่า ครึ่งเซียนคงอี้ครึ่งเซียนคงหลิงและครึ่งเซียนคงเช่อ คนของสำนักมารโอหังด้วยดีจริงๆในที่ของพรรคเหลิงอี้ยังกล้าพูดจาเหลวไหลอย่างนี้อีก ครึ่งเซียนคงอี้มีรูปร่างท้วมเขาหึ่มออกมาด้วยโทสะ ครึ่งเซียนคงหลิงกลับมีสีหน้ากังวลแล้วกล่าวว่า เสือเอ๋อคือสัตว์รุ่นหลังของสัตว์โบราณงูขาวหัวใจเซียนเลือดที่ไหลเวียนในร่างมีสายเลือดของสัตว์โบราณอยู่และในด้านพลังสมาธินางก็มีเคล็ดที่สูงมาก ก่อนหน้านี้ไม่นานก็มีข่าวออกมาว่าระหว่างที่เดินทางมาพรรคเหลียอี้เสือเอ๋อได้สู้กับครึ่งเซียนขั้นที่หนึ่งคนหนึ่งของราชสำนักต่อสู้กันไปร้อยกระบวนท่าก็ยังไม่เพลียงพล้ำ ครึ่งเซียนคงหลิงกล่าวต่อว่า หลินเย่เป็นตัวแทนของพรรคเหลียงอี้เพื่อเข้าร่วมงานประชุมกระบี่หากว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับเขาพวกเราจะไปกล่าวกับท่านประมุขและเซียนกระบี่อย่างไร เซียนหลิงติ้งพยักหน้าแล้วกล่าว การฝึกฝนของหลินเย่ถึงจะอยู่ในขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่เจ็ดของขั้นมังกรมัจฉาแต่ว่าเสือเอ๋อกลับใกล้จะก้าวเข้าไปสู่เส้นทางของครึ่งเซียนแล้ว ให้เขาไปเทียบกับเสือเอ๋อยังห่างกันอีกอยู่มากคงหลิง เจ้าไปห้ามพวกเขาและไปเตือนคนของสำนักมารด้วยว่าหากยังโอหังอวดดีอย่างนี้ต่อไปข้าไม่มีเว้น รับทราบ คงหลิงลุกขึ้นยืนและรีบมุ่งไปทางเวที ช้าก่อน ที่ไกลๆเสียงไพเราะของหญิงสาวคนหนึ่งดังขึ้นมาเสียงนั้นก้องกังวานและเข้ามาในหูของเซียนหลิงติ้งและครึ่งเซียนทั้งสาม จากนั้นแสงสีขาวสายหนึ่งก็พุ่งเข้ามาจากที่ไกลแล้วมาปรากฏที่ยอดเจดีย์ค่ายกลรวมเป็นร่างของเซียนหนังสือสาวมากความสามารถ พบเซียนหญิง ครึ่งเซียนทั้งสามยืนเรียงกันและโค้งให้กับเซียนหนังสือสาวมากความสามารถพร้อมกันอย่างเคารพ เซียนหลิงติ้งกลับขมวดคิ้วแล้วกล่าว เซียนหญิงหมายความว่าอะไร เซียนหนังสือสาวใส่ชุดคลุมของสายหรูสีขาวไว้ นางแต่งกายอย่างผู้ชายและมีท่าทีสง่างามนางยิ้มออกมา ผู้อาวุโสหลิงติ้ง หวั่นเป้ยไม่ได้มีความหมายอื่นแต่แค่มั่นใจในตัวหลินเย่เท่านั้นและคิดว่าเขาสามารถสู้กับเสือเอ๋อได้ ได้ยินเซียนสาวกล่าวแทนตัวเองเป็นหวั่นเป้ยทำให้เซียนหลิงติ้งคลายคิ้วออกอย่างอารมณ์ดีขึ้นมาไม่น้อยยังไงหากพูดถึงการฝึกฝนฐานะและบรรดาศักดิ์แล้วเซียนสาวล้วนจะอยู่เหนือเขาทั้งนั้น นางยอมเรียกเขาว่าเป็นผู้อาวุโสได้ถือว่าให้ความเคารพเขามากแล้ว เซียนหลิงติ้งกล่าว ความสามารถของหลินเย่แข็งแกร่งมากจริงๆแต่ว่าการฝึกฝนของเขายังอยู่ในขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่เจ็ดของขั้นมังกรมัจฉาเท่านั้น ข้ากังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา เซียนสาวน่าจะเข้าใจความสำคัญของหลินเย่ต่อพรรคเหลียงอี้นะ เซียนสาวยิ้มบางๆและมองไปที่หลินเย่บนเวทีแล้วกล่าวว่า หากว่าหลินเย่สามารถเอาชนะเซอเอ๋อได้ด้วยขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่เจ็ดของขั้นมังกรมัจฉา ความสำเร็จในอนาคตของเขาไม่ใช่ยิ่งไร้ขีดจำกัดเหรอ เซียนสาวมองหลินเย่สูงอย่างนี้ถือว่าเป็นผลดีกับพรรคเหลียงอี้มาก เซียนหลิงติ้งหวั่นไหวพลันคิดได้ว่าเซียนสาวมาดูการต่อสู้ด้วยตัวเองก็เป็นการบอกแล้วว่าเขาให้ความสำคัญกับหลินเย่ขนาดไหน หรือว่าเซียนสาวเตรียมจะเลือกให้หลินเย่เป็นหนึ่งในตัวแทนรัชทายาทการต่อสู้ของเขากับเสือเอ๋อนับเป็นการทดสอบสุดท้ายของนางเหรอ เซียนหลิงติ้งแอบคิดในใจ ตำแหน่งรัชทายาทมีความหมายที่ไม่ธรรมดากับพรรคเหลียงอี้และสามารถทำให้อนาคตอีก หนึ่งพัน ปีข้างหน้าของพรรคเหลียงอี้ไปสู่จุดสูงสุดของโลกคุนหลุนและไม่มีใครกล้ามาหาเรื่อง หลินเย่ จะต้องทำให้ได้นะต่อให้เอาชนะเสือเอ๋อไม่ได้ก็อย่าไปแพ้ให้นาง เซียนหลิงติ้งสูดลมหายใจเข้าลึกๆแววตาก็เป็นประกายเข้มขึ้น ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องให้เซียนสาวได้เห็นความสามารถของหลินเย่ถึงจะได้ บนเวทีเสอเอ๋อและจางลั่วเฉินยืนอยู่ตรงข้ามกัน ถึงแม้ว่าทั้งสองคนจะยังไม่ได้สู้กันแต่ว่าอาณาเขตปราณกระบี่ของทั้งสองคนกลับปะทะกันแล้ว ปราณกระบี่หลายสายปะทะกันและสลายไปตลอดจนทำให้อากาศเกิดการบิดเบือนไปเล็กน้อย สัตว์โบราณรุ่นหลังตัวหนึ่งกลับสามารถฝึกฝนกระบี่ที่หนึ่งไปถึงขั้นที่สิบระดับสูงสุดได้สมแล้วที่เป็นงูขาวหัวใจเซียน จางลั่วเฉินกล่าว ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้สู้กันแต่จางลั่วเฉินก็รับรู้ได้ว่าขั้นกระบี่ของเสือเอ๋อไม่ได้ต่ำทรามเลย อย่างน้อยๆกระบี่ที่หนึ่งของนางก็ต้องไปถึงกระบี่ที่หนึ่งระดับสูงสุดแล้วและยังอาจจะฝึกฝนกระบี่ที่สองไปถึงระดับหนึ่งแล้วด้วย ต้องรู้ว่า หนึ่งพัน ปีนี้มีคนเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถฝึกฝนกระบี่ที่หนึ่งไปถึงขั้นที่สิบระดับสูงสุดได้ในขั้นมังกรมัจฉาและเป็นกระบี่เยี่ยมยุทธ สามารถกล่าวได้ว่าไม่ว่ากระบี่เยี่ยมยุทธขั้นมังกรมัจฉาคนไหนก็ล้วนแต่เป็นอัจฉริยะด้านกระบี่ที่ยอดเยี่ยมมากทั้งนั้น เสอเอ๋อฉีกยิ้มจนเห็นฟันขาวเรียงตัวเป็นระเบียบแล้วกล่าวว่า ในเมื่อเป็นอย่างนี้ก็ต้องมาดูแล้วว่าขั้นกระบี่ของใครสูงกว่ากัน ตอนที่นางกล่าวคำแรกออกมานางยังยืนห่างออกไป แต่พอนางพูดคำสุดท้ายจบร่างของนางกลับมาปรากฏตัวที่ด้านหลังของจางลั่วเฉินและยกกระบี่เซียนรูปงูขึ้นอย่างไร้ซุ้มเสียงพร้อมกับฟันลงมาที่คอของจางลั่วเฉิน ความเร็วที่เสือเอ๋อแสดงออกมาสามารถเทียบเคียงกับครึ่งเซียนขั้นที่หนึ่งได้แล้ว หากว่าคู่มือของเสือเอ๋อคือร่างเซียนขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่เก้าของขั้นมังกรมัจฉาไม่แน่ว่าอาจจะยังถูกนางใช้กระบี่ตัดหัวออกมาได้โดยไม่ทันรู้ตัวก็ได้ จางลั่วเฉินไม่หลบเขายืนอยู่ที่เดิมและใช้กระบี่แทงสวนไปที่อกของเสือเอ๋อ นี่คือกระบวนท่าตายไปพร้อมกันอย่างหนึ่ง กระบี่ของเสือเอ๋อหากว่าฟันลงมาที่คอของจางลั่วเฉินกระบี่ของจางลั่วเฉินก็แทงทะลุร่างของนาง สุบ แน่นอนว่าเสือเอ๋อไม่มีทางตายพร้อมกับจางลั่วเฉิน นางขมวดคิ้วและเคลื่อนร่างไปทางขวาขณะเดียวกันก็แทงกระบี่ไปที่เอวของจางลั่วเฉินอย่างรวดเร็วจนเกิดแสงกระบี่ยาวออกมา ความเร็วของจางลั่วเฉินเองก็เร็วมากแทบจะไม่ต่างกับเสือเอ๋อเลยเขาสะบัดกระบี่และแทงเข้าไปปลายกระบี่โจมตีไปที่คอของเสือเอ๋อและทำให้นางต้องถอยไปอีกครั้ง ฟุบฟุบ บนเวทีจางลั่วเฉินและเสือเอ๋อปะทะกันเวลาแค่สามอึดใจทั้งสองคนก็ปะทะกันไปมากกว่าร้อยกระบวนท่าแล้วแต่ว่าตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ กระบี่ของทั้งสองคนกลับยังไม่ปะทะถูกกันเลยสักครั้งราวกับกำลังแสดงเพลงกระบี่กันอยู่กลางอากาศ แต่จริงๆแล้วทุกครั้งที่เสือเอ๋อใช้กระบวนท่าไม้ตายออกมาก็ล้วนจะถูกจางลั่วเฉินทำลายไปก่อนหนึ่งก้าวและบีบให้นางได้แต่ต้องเปลี่ยนกระบวนท่าเสมอ ผู้ฝึกฝนที่ยืนอยู่ด้านล่างมีคนจำนวนน้อยเท่านั้นที่จะมองร่างของทั้งสองได้อย่างชัดเจนผู้ฝึกฝนคนอื่นๆรวมทั้งผู้แข็งแกร่งขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่เก้าของขั้นมังกรมัจฉาบางส่วนกลับมองเงาและการออกกระบวนท่าของทั้งสองไม่ชัด ทั้งๆที่อยู่ในขั้นเก้าเหมือนกัน แต่ว่าความสามารถกลับต่างกันราวฟ้ากับดิน ฝ่ามือของโซซูลูบไปที่ปลายคางและจ้องเขม็งไปยังทั้งสองคนบนเวทีพร้อมกล่าวว่า เคล็ดกระบี่ของหลินเย่สูงกว่าเสือเอ๋อมากเสือเอ๋อไปเทียบฝีมือกระบี่กับเขามีโอกาสแพ้มาก โอหยางหวนกล่าว เสือเอ๋อเองก็น่าจะรู้ตัวแล้วต่อไปนางคงไม่ไปเทียบวิชากระบี่กับหลินเย่แต่ใช้การฝึกฝนที่ลึกล้ำกว่ากฎเขาเสือเอ๋อก้าวไปสู่เส้นทางครึ่งเซียนแล้วครึ่งเท้าไม่ใช่อะไรที่หลินเย่ในขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่เจ็ดของแค่มังกรมัจฉาจะมาเทียบได้ แววตาของโอหยางหวนเคร่งเครียดขึ้น หากว่าเสือเอ๋อต้องใช้การฝึกฝนที่แข็งแกร่งของตัวเองถึงจะสามารถกดดันหลินเย่ในขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่เจ็ดของแค่มังกรมัจฉาได้ ถ้าอย่างนั้นหากว่าหลินเย่เลื่อนไปถึงขั้นที่เก้าเขาจะร้ายกาจถึงขั้นไหน เสือเอ๋อไม่ไปเทียบวิชากระบี่กับจางลั่วเฉินอีกและปล่อยปราณเซียนทั้งร่างออกมาพลังปราณเซียนของเทพโบราณที่มีเฉพาะในสัตว์โบราณสายหนึ่งพุ่งออกมาจากร่างของนาง พลังเทพเซียนโบราณสายหนึ่งรวมกันเป็นวิชาและกลายเป็นงูขาวขนาดประมาณถังน้ำตัวหนึ่งขดอยู่กลางเวทีพร้อมกับแผ่อานุภาพมหาศาลออกมารุ่นหลังสัตว์โบราณแสดงวิชาร่างเดิมออกมานั้นแข็งแกร่งกว่าวิชาของร่างเซียนเสียอีก จางลั่วเฉินรู้สึกราวกับมีภูเขาลูกใหญ่กดทับลงมาที่แขนทั้งสองข้าง ทำให้พลังและความเร็วของเขาถูกกดไว้ กระทั่งปราณเซียนในร่างก็ยังโคจรได้ไม่สะดวก เสือเอ๋อยิ้มออกมาแล้วกล่าว ข้ายอมรับว่าวิถีกระบี่ของเจ้าร้ายกาจมากแต่น่าเสียดายที่การฝึกฝนของเจ้ายังอ่อนไปหน่อย งั้นเหรอ จางลั่วเฉินกล่าวอย่างไม่ยอมอ่อนข้อ สุบ นางหัวเราะแล้วกระบี่รูปงูในมือของนางก็มีประกายสว่างจ้าขึ้นอักขระทั้งแปดร้อยแปดสิบสี่ตัวถูกกระตุ้นขึ้นจนทำให้เวทียาวสามสิบจ้างกลายเป็นลูกบอลสีขาวขนาดใหญ่ลูกหนึ่ง อาวุธเซียนที่แข็งแกร่งแสดงอานุภาพออกมาแล้วม้วนลงไปที่จางลั่วเฉินราวกับจะทำลายทุกสรรพสิ่ง แม้แต่กระบี่วาลีมังกรมรกตของอ่าวซินเยียนก็ยังมีอักขระเพียงแค่หกร้อยห้าสิบตัวเท่านั้น เห็นอย่างนี้ก็รู้ว่ากระบี่เซียนรูปงูของเสือเอ๋อนั้นมีระดับสูงขนาดไหนอานุภาพที่มันแสดงออกมาก็น่ากลัวมาก แย่แล้วเสือเอ๋อกลับมีกระบี่เซียนไร้กาจขนาดนี้และการฝึกฝนของนางยังแข็งแกร่งขนาดนั้นอีกเกรงว่าหลินเย่คงแพ้แล้วแน่ อาวซินเยี่ยนเม้มปากแน่น ต่อให้ยืนอยู่ด้านล่างนางก็ยังรับรู้ได้ถึงอานุภาพที่แข็งแกร่งที่แผ่มาจากกระบี่เซียน หากว่าหลินเย่คือหัวหน้าจริงๆ ไม่ว่าเขาจะเผชิญกับศัตรูที่แข็งแกร่งขนาดไหน เขาก็ต้องไม่แพ้แน่ รุ่นหลังสัตว์โบราณกลับสามารถใช้วิชาได้ นี่มันร้ายกาจยิ่งกว่าร่างเซียนเสียอีก ไม่รู้ว่าหลินเย่จะต้านเอาได้ไหม อาวุธและการฝึกฝนต่างก็เสียเปรียบ และอย่างนี้จะสู้ได้ยังไง ขอแค่แสดงเขตแดนเวลาและมิติออกมา วิชาก็ทำอะไรจางลั่วเฉินไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้เซียนจากกลุ่มอำนาจต่างๆ ล้วนแต่อยู่ในเมืองเซินไถ จะต้องมีไม่น้อยที่กำลังมองการต่อสู้นี้อยู่แน่ หากว่าใช้เขตแดนเวลาและมิติออกมา พวกเขาต้องรู้แน่ หากว่าสามารถฝึกฝนสีธาตุคุ้มกายได้สำเร็จ ก็จะสามารถควบคุมพลังห้าธาตุได้ และใช้วิชาของพลังห้าธาตุออกมา ต่อให้เป็นพลังที่ยังไม่สมบูรณ์ก็ยังไร้กาจกว่าวิชาจากร่างเดิมของสัตว์โบราณ และพอจะตอบกลับไปได้ การฝึกฝนของจางลั่วเฉินมาถึงขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่เจ็ดของการมังกรมัจฉา ก่อนงานประชุมกระบี่ เขายังมีโอกาสมากที่จะฝึกฝนสีธาตุคุ้มกายได้สำเร็จ มีแต่ต้องฝึกฝนสีธาตุคุ้มกายสำเร็จเท่านั้น ความสามารถของเขาจึงจะก้าวหน้าไปอีกมาก แน่นอนว่าต่อให้จางลั่วเฉินยังฝึกฝนสีธาตุคุ้มกายไม่สำเร็จ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีกำลังต่อต้าน จางลั่วเฉินโคจรปราณเซียนและส่งเข้าไปในเสื้อคลุมดาวตกพลางกาย เขากระตุ้นกำลังของเสื้อคลุมดาวตกออกมา ร่างของเขาก็เบาลงทันที จากนั้นจางลั่วเฉินก็กระตุ้นอักขระในกระบี่วารีมังกรมรกตแล้วโจมตีไปที่เสือเอ๋อ ความเร็วที่เขาแสดงออกมาหากเทียบกับก่อนหน้านี้แล้ว ไม่เพียงแต่จะไม่ช้าลง แต่กลับยังเร็วขึ้นอีกหลายส่วนด้วย เป็นไปได้ยังไง สายตาของเสือเอ๋อแสดงความคิดไม่ถึงออกมา นางอยากจะเชื่อว่าเมื่อนางแสดงวิชาร่างเดิมกดเขาออกไปแล้ว หลินเย่กลับยังคงเคลื่อนไหวได้อย่างนี้ กระบี่ที่หนึ่ง ร่างของจางลั่วเฉินราวกับรวมเป็นหนึ่งกับกระบี่แล้วกลายเป็นแสงทำลายวิชาร่างเดิมของเสือเอ๋อจนกระทั่งไปถึงบริเวณหน้าผากของนาง และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ